วันนี้จะพาไปชม New ADV หนึ่งร้อยหกสิบ สีใหม่กับสีเขียว Phenomenal Green เป็นสีเดียวกันกับเจ้าตัว Forza และ Giorno เลยค่ะ เขามีทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน มีสีเขียว สีดำ สีเทา และสีแดง มาพร้อมเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ไฟหน้าและไฟท้าย Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ชิวหน้าปรับได้ สอง ระดับ มาพร้อมแฮนด์ Travel Bar control ได้แม่นยำ แข็งแรงมั่นคงทุกการขับขี่ และที่สำคัญเขามีที่ชาร์จไฟสำรอง ยู เอส บี Type A ให้ทุกการติดต่อไม่สะดุด ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง หน้าปัดเรือนไมล์ Full แอล ซี ดี ขนาด ห้า นิ้ว แสดงผลได้ครบครัน มีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส มาพร้อมดอกยางแบบรถ On Off ช่วยยึดเกาะถนนได้ดี พร้อมซับแทงคู่ เอกลักษณ์สไตล์รถ เอส ยู วี Bike ซับแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวล กุญแจ smart key กุญแจอัจฉริยะ มีระบบป้องกันการโจรกรรมอีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่เป็นคนของเยอะไม่ต้องกลัวเลย เพราะเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ของเราเก็บของได้ถึง สามสิบ ลิตร ใครที่สนใจและอยากเป็นเจ้าของก็สามารถมาที่สุพัฒน์มอเตอร์ทั้ง สามสิบสอง สาขา หรือจะทักเข้ามาในเพจ Facebook สุพัฒน์มอเตอร์กาฬสินธุ์ได้เลยนะคะ